ทำการปิดคีย์บอร์ดครับ
อืม อืมบั้งนี่หว่า น่าจะมีน็อต น็อตถอดข้างในแน่เลย อ๋อนี่ไงคีย์บอร์ด นะ น็อตคีย์บอร์ด
อืม
เราต้อง ดูก่อน ก่อนน็อตคีย์บอร์ด รุ่นนี้ทำไมไม่มีน็อต ไอ้นั่นวะเนี่ย ปกติมันจะดึงออกไม่ได้นะเนี่ย ดูสิว่ามันจะถอดได้ไหม มันถอดข้างหน้าเปล่าวะ ต้องงัด
งัดข้างหน้าเหรอ
นั่นน่ะดิ งัดข้างหน้าหรือว่าข้างหลัง ต้องถามบีอ่ะ น็อตเบอร์เดียวกันนี่หว่า โอเค
จะไม่ยาก
อืม ข้างบนอย่างเดียว
โอ้ ติดเค
ถอดน็อตตัวเดียว
อืม
น็อตที่มันแสดงไอ้นั่นน่ะเลย <laughs> เนี่ยน็อตตัวเนี้ย ที่มันยึด
นั่นก็คืองัดงัดงัดใช่ไหม
อืม น่าจะสองตัวเนี่ย
สองตัวนี้นี่
อืม ส่วนนี้ตัวนี้มันไม่ได้หรอก
อืม
มันหมุนไม่ได้มันไม่มีตัวนั่นหรอก
ก็ไว้
แต่ถ้าไอ้นั่นเสียเราจะถอดไอ้ตัวนี้ได้ไงวะ
ก็ต้องให้ช่างที่มันมีเครื่องมือ
มันไอ้
เยอะๆกว่านี้
หัวมันไอ้นั่นแล้วอ่ะ
อืมต้องเบิร์นหัวออก
อืม อ๋อไม่น่ามันเอาออกได้ ติดน็อตพวกนี้
นี่เอาให้บีเออเนี่ยถ่ายให้บีดูเลยเนี่ยถอดออกมาถอดมา
อืมดูดิมันสกปรกมากเลยงัด
ให้บีดู เนี่ยเอาเอาเอานี่ออกมา
แปรงปัด มันล็อกไงวะ มันล็อกไงวะ
เอ้ยนี่ไง
อ้าว อ๋อ ทั้งแผง
เออต้องแผงนั้นได้แค่
แผงถอดได้มาก จะได้รู้ว่ามันถอดบอร์ดยังไง
อืมเป็นความรู้ไง
จะได้รู้ว่าถอดบอร์ดยังไงไหนนะบอร์ดรุ่นนี้ไปเลย
อืม ทิ้งเลยนะ
ทิ้งดิ อย่าเพิ่งทิ้งเนี่ยให้ ไอ้เนี่ยยังอ่ะรุ่นนี้
ได้แล้วให้บีถ่ายเรียบร้อยแล้ว
รถก็เต็ม
อ่ะ แค่เสียบเข้าไปไม่ใช่เหรอ
ตัวนี้มีสติกเกอร์มาด้วย เป็นคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษล้วนนะครับ
แกขอดูหน่อยดิ
เนื่องจากคีย์บอร์ดไทยไม่มี รุ่นนี้แค่ประกอบอย่างเดียวใช่ไหมนะ มันต้องไขน็อตไหม
ไม่มีดอทให้ไข่อะ
อ้าว
อืมบาง
ต้องฉีดน้ำยาก่อนไหมนะน้ำยาคอนแทคก่อนไหม
อืม
อืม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 
อ่อนว่ะ
อ้าวอ่อนเหมือนกระเจียวนบเลยสูจะแค่ เข้ากล่องแล้ว
นั่นไงโยโดนตัดอีก เราเห็นนะเด็กไม่เห็นโดนตัดเลย <laughs> ก็พูดไง
เหรอ
เออพูด พูดพูดเยอะกว่านี้อีกนะเนี่ย
โอเคเรียบร้อยครับ
ต้องลองดูอ่ะ
เปิดเครื่องก่อน
โอ้
พี่ว่าขาวมากเลย
คีย์บอร์ดขาวกับโน้ตบุ๊ก
ขาวกว่าเครื่องอีกอะ
<laughs> ยังหาให้ได้รู้สึกว่าสุดยอดเลยนะ ไซส์
ของของปลอมเปล่าเนี่ย
อืมก็น่าจะปลอมนะว่าไม่ใช่ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
Made in China
อืมก็มันก็ใช้หน้าอยู่แล้วแหละ
ของแท้ก็ China
อืมของแท้ก็ใช้หน้า
ประกันสามเดือนนะรีบใช้นะ
ครับ
มันประกันสามเดือนนะรีบใช้
เหรอใช้ทุกวันอยู่แล้วเพราะว่าของนมอ่ะมันเปิดไม่ติด อืม
อ้าวเครื่องค้าง เครื่องค้าง
ปิดเปิดใหม่
หนัก
เหมือนจะเครื่องนี้เหมือนจะต้องลง Windows ใหม่แล้วมั้งดูทรงแล้ว
เป็น
อ๋อ
มือสองมานะ
อืม พอร์ต ยู เอส บี ก็ใช้ได้พอร์ตเดียว เห็นไหมมันต้องสองรอบรอบแรกมัน start running อยู่ยังงงอยู่
เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ไหมเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ไหม
มีไหมล่ะ
ซื้อฮาร์ดดิสก์เปลี่ยนไปเลย
โอ้
คุ้มไหมเนี่ย
มีผม ก็เห็นใช้แบบนี้แหละไม่ได้เราไม่ได้ใช้บ่อย เนี่ยมาสอบ config config นี่ เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยมีไฟด้วยอ่ะว้
มีไฟด้วยวันนั้นเอ้าทำไมมัน
มีไฟด้วยว่ะ
าว
ง้างๆอย่างเงี้ย
นี่ไฟ wireless นี่มาใช่ไหม ไม่เปิด
ไม่ได้ง้างหรอกเสียงสีมันเหมือนจะง้างเฉยๆ
เนาะ
มันไม่ได้ง้าง
อืม
ไม่ใช่หรอกมันจะไหม้น่ะไฟไฟแลบ
แต่ดูเหมือนง้างจริงนะแต่ดูตรงเนี้ยมันไม่ง้างว่ะนะเหมือน
เออ
มันเป็นไฟพุ่งขึ้นมาพุ่งขึ้นมา
ไฟมันส่องแล้วมันง้างอ่ะเออเหมือนง้างจริงเหรอ
อ๋อ เหรอ
เออเหมือนง้าง
มันไม่น่าง้างนะ
ไม่ง้างไม่ง้างดูแล้ว
หลอกตาหลอกตา
โอเคมาแล้วครับ
แตะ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 เลย
นี่นี่นี่ test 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 key ดิ
อ้าว ยังโหลดอยู่เปล่า
โหลดอยู่ไง
โหลดอยู่โหลดอยู่ พิมพ์ดีนะพิมพ์พิมพ์พิมพ์เลยก็ได้มั้ง
นี่กำลัง test Notepad Notepad ดีกว่าชัวร์ก็เยอะเฮียพี่
อืม
นะ
ใช่
Notepad test ทีละตัวเลย โอ้พรุ่งนี้
พิมพ์ว่าโน้ตก็ได้นะใช้คำว่าตัว N ก็ได้
ไม่นมคล่อง
เอาข้องอย่างนี้มากกว่า
อืมคล่องอะไรของมันอ่ะ
ตัวพิมพ์ก็ได้ อ้าว
อ้าว
อ้าว กดยังไง
อ๋อ
อืม อ้าวอ้าวลบทำไมมันเป็น
อ้าวอ้าวลบทำไมเป็นเลขศูนย์นะ
ดูหน้าป้าจุไรพรยังแก่กว่านั้นอีก นี่ไงจุไรพร ดูแก่กว่านั้น
อ้าว
อ้าวกลายเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงได้ไงวะ
เฮ้ย
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยมัน อ้าวเนี่ย
อ้าว อ้าวอ้าวไม่ตรงนี่หว่า
อ้าว
สายแพร่ผิดนั่นนะ
อาใส่ไปเลยไม่ได้หรอ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะบีมันกดเลขกดตัวตัวออกมาไม่ได้เลยเนี่ย
ลองใส่ไปเลยไม่ได้หรอ
เนี่ยเนี่ยกัดตัว ดีกลายเป็นตัว วี
อ้าว
ตัวดีเป็นตัววี
เออ ตัว L เป็น
นี่ ไม่ได้
เฮ้ย
ไม่คิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วเงี้ย
ผิดรุ่นแล้วเนี่ย ผิดรุ่นแล้ว
อ้าว
อ้าวตัวไหนตัว Q ดิ Q ก็ไม่ติด W กลายเป็นเลขหนึ่งตัว E กลายเป็นเลขสี่
เพราะว่าบางทีถ้า
อ้าวเพิ่มเสียงลดเสียงได้ไงวะเนี่ย
เขาจะมาถ่ายใหม่ตลอด
ตัว G ต้องเป็นตัวนี้แน่เลย
กดฟังก์ชันเหรอวะลองกดฟังก์ชันนี้เอา
พี่โอถ่ายคลิปก็แค่ตรงเนี้ย
เนี่ยตัว D ตัว D นะ
นี่เป็นอังกฤษอยู่ครับเอา
ตัว D ตัว
กดตัวดีดิ
D D D
นี่เป็นอะไร
D เป็น V
เป็น V ลองอื่นตัวอื่นดิ
ตัว S เป็น Z
ตัว S เป็น Z ไม่ตรง
ตัว A อ่ะ A ไม่ติด
A ไม่ติด
ตัว V ตัว V ก็ไม่ติด ตัว M ก็ไม่ติด ตัว J ตัว J เป็น
อ้าว
อ้าว
มันตรงรุ่นมันตรงพอดีเป๊ะ
ยังใส่ไม่เข้าล็อกหรือเปล่า
ไม่น่าเกี่ยวนะ
หืม
อันนี้ก็ถามว่ายังใส่ไม่เข้าล็อกหรือเปล่า